สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับขอเซ็ต แนะนำตัวอีกครั้งนะครับชื่อพงษ์นะครับนิติพัฒน์ภูนินพัฒน์นะครับ ก่อนที่ผมจะพูดนะครับขออย่างหนึ่งใครมีที่ว่างๆนะครับข้างๆนะยกมือขึ้นครับ เก้าอี้ว่างใครอ่ายกมือครับผมขอให้คนข้างหลังนะครับขยับขยับขึ้นมานั่งหน้าๆหน่อยก็ได้นะครับเผื่อมีที่เรายังมีคนเข้ามาอีกเยอะนะครับ เขาบอกว่าใครนั่งหน้าสุดนี้จะเป็น double diamond ใครอยากเป็น double diamond ยกยกมือขึ้นครับอ่านั่งหลังๆนี้อาจจะเป็น jade เป็น pearl อะไรอย่างเงี้ยครับ ใครยังไม่รู้จักผมบ้างครับ เขาโอ้เยอะมากเลย ไหนใครเป็นทีมงานผมบ้างยกมือขึ้นโอ้ยขอเสียงตบมือทีมให้ทีมงานผมด้วยวันนี้มาเยอะแยะเลย ครับผมก็นี่ผมนะครับชื่อพงษ์นะครับแล้วก็เป็นอันนี้เป็นภรรยาครับรูปหล่ออย่างนี้มีมีเมียแล้วครับก็ ชื่อคุณหลิงครับหลิงอยู่ในห้องนี้ครับไม่อยู่ใช่ไหมครับนะฮะก็นี่ครับผมก็ทำธุรกิจมาประมาณหนึ่งปีนะครับก็มีรายได้ครบหนึ่งล้านนะครับก็ได้เป็นมนุษย์เงินล้านคนที่สิบเจ็ดขอเสียงตบมือให้ผมดังๆด้วยครับ ก็ทำไปประมาณหกเดือนนะครับผมก็ได้ขึ้นนะครับไปรับรางวัลเป็น top sponsor ของบริษัทนะครับอันนี้ครับก็เป็นรหัสแรกและรหัสเดียวนะครับที่ทำสามารถทำได้สามเดือนติดและมีเงินบริษัทมอบให้ สองหมื่น บาทขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับ อ่าขอโปรโมทตัวเองนิดนึง ก็ทำได้ประมาณเกือบปีนะครับผมก็ขึ้นไปรับรางวัลนะครับเป็น top sponsor อันดับสองของโลก เนี่ยครับที่งาน Expo ที่พัทยาครับ เนี่ยครับคนมากมายก็คนประมาณหมื่นคนครับจากคนประมาณร้อยกว่าประเทศนะครับผมได้เป็นอันดับสองสุดยอดนะครับ อ่าอยากอยากรู้เคล็ดลับของผมไหมครับ อยากเนาะอ่าอยากรู้ใช่ไหมครับวันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับว่าช่องช่องทางผมขอขยับมา อ่าวันนี้นะครับเราจะมาดูรับช่องทางในการรับข่าวสารของบริษัทข่าวสารของบริษัทสำคัญไหมครับ สำคัญใช่ไหมครับวันนี้คุณรู้โปรโมชั่นก่อนใครเขาเพื่อนดีไหมครับ ในในเดือนนี้ใครยังไม่รู้บ้างว่าโปรโมชั่นเดือนนี้มีอะไรบ้าง อ่าคุณพลาดแล้วใช่ไหมครับวันนี้ใครรู้ก่อนนะครับสำเร็จก่อนใช่ไหมครับวันนี้เลยมาดูกันเลยนะครับว่าช่องทางแรกเนี่ยเราจะรับข่าวสารนี้อะไรบ้างก็คือเนี่ยครับเราสามารถที่รับ sms นะครับจากเอ่อจากบริษัทได้นะครับใครมี sms ที่ที่ลงทะเบียนไว้กับบริษัทนี้แล้วบ้างครับ ยังไม่มีครับคุณสามารถที่ลงทะเบียนเดี๋ยวนี้ได้เลยครับตามสิทธิ์เนี่ยครับ อ่า ดี แท็ก กับ True นะครับพิมพ์ R แล้วก็ส่งไปที่นะครับเนี่ยครับสี่เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งสองทำเลยครับทำเดี๋ยวนี้เลยครับอันนี้เป็นประโยชน์ของคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวผมจะทำให้เปิดให้ดูนะครับว่าผมมาได้อะไรมาบ้าง เนี่ยครับเวลาบริษัทนะครับจะมีการส่ง sms อย่างเงี้ยมาครับมาให้มาให้คุณนะครับเนี่ยครับอ่า special event มีอะไรบ้าง ประกาศเดือนโปรโมชั่นมิถุนายนนะครับเดือนที่แล้ว คือบริษัทมีอะไรนะครับบริษัทเนี่ยจะส่ง sms ไม่ให้คุณตั้งแต่ตอนแรกเลยครับ อ๋อลืมไปว่าเบอร์อะไรใช่ไหมครับโอเคโอเคโทษโทษครับผมผิดเองผมผิดเอง ใกล้ใกล้ใกล้มาแล้วครับอ่าโอเคโอเคครับ จดไปเลยก็ได้ครับหรือจะถ่ายโทรถ่ายถ่ายรูปไปไปให้ทีมงานก็ได้นะครับอันนี้สำคัญมากครับ อ๋อถ่ายถ่ายให้ดูนิดนึงครับโอเคครับ โอเคครับใครที่ทำไม่ทันนะครับเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปโทรศัพท์ไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะผ่านไปเร็วๆเพราะเหลืออีกประมาณแค่สิบห้านาทีนะครับ โอเคพร้อมยังครับ พร้อมนะโอเคผ่านไปอันต่อไปนะครับอันที่สองคือ Camfrog ใครยังเล่น Camfrog ไม่เป็นใครไม่มี ไอ ดี Camfrog ยกมือขึ้น ทำกันเป็นหมดแล้วเหรอ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับ อ๋อโอเคก่อนที่คุณนะครับ ในนี้ใครใช้ iOS ครับ iOS ยกมือ Android ยกมือ โอ้ย Android เยอะนะวันนี้ผมผมจะแนะนำเรื่องเรื่องการใช้ iOS ก่อนละกันนะครับเพราะผมไม่มี Android เนาะคนที่ใช้ iOS นะครับเข้าไปที่ App Store นะครับ App Store คือตอนนี้นะครับทางทาง The Icon นะครับเรามี User ไอ ดี ให้สำหรับที่สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถเสียตังค์ก็คือเราไปซื้อมาให้แล้วแล้วก็คุณสามารถ <coughs> ใช้ฟรีๆได้เลยนะครับ จดไปนะครับ user user ของ Apple ไอ ดี ของ The Icon นะครับเตรียมจดนะครับคุณเข้าไปที่ที่ที่อ่า App Store App Store แล้วก็ไปกด Sign Out นะครับสำหรับคนที่ Sign Out ชื่อตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ไปสร้างเนี่ยครับไปสร้างเขาเรียกว่า ใช้ใช้ ไอ ดี ที่มีอยู่ใช่ครับ ไอ ดี ที่มีอยู่ปุ๊บคุณใส่นะครับจดนะครับ The Icon App at gmail dot com user นะครับ the icon app at gmail dot com โอเคทันไหมครับ ทันเนาะอ่ะ user นะเอ้ย password นะครับหนึ่งก็คือใช้ T ตัวใหญ่นะครับสำคัญมากๆ T ตัวใหญ่แล้วก็ the icon สองห้าห้าแปด โอเค เรียบร้อยนะครับ พอกดตกลงปุ๊บ อ่าก็เราก็จะมี user ที่เป็น Apple ไอ ดี ของ The Icon App อ่า at gmail dot com เลยใช่ไหมครับ โอเค ทันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีอ่า Camfrog นะครับ ให้ขึ้นไปโหลดบนนี้นะครับ ตรงนี้ ให้พิมพ์คำว่า Camfrog นะครับ C A M F R O G ปึ๊บ มันก็จะขึ้น Camfrog อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อันเนี้ยก็กดตรงตรงนี้ครับ ก็คือกดโหลดได้เลย โอเคนะครับ ทันไหมครับ ทันเนาะ โอเค สมมุติว่าเราโหลด Camfrog ออกมาแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่อันนี้นะครับ ก็คือ Camfrog ใครไม่เคยเล่น Camfrog มั้งครับอามีเนาะ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เราจะมีเขาเรียกว่าการประชุมออนไลน์นะครับผ่านทาง Camfrog นะครับ ทุกอาทิตย์ละห้าวัน มีวันอังคารนะครับ เป็น Diamond Talk วันพฤหัสเป็นไวจอยครับ วันศุกร์เป็นสินค้า วันเสาร์เป็นไวจอย แล้วก็วันอาทิตย์เป็น Ruby Talk นะครับ คนที่ยังไม่มี Account นะครับ มากดตรงนี้ Register Register Name นะครับ ก็กดเข้าไป Nickname นะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เขียนคำว่าไอคอนก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราเป็นกลุ่มไอคอนตัว i ตัวเล็กครับ แล้วก็ C O N นะครับ ไอคอน แล้วก็เป็น underscore ครับ แล้วก็ใส่ชื่อเราไปก็ได้ครับ ชื่ออะไรก็ได้ครับ อย่าง อย่างชื่อผมก็ใส่เป็นพงอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ password นะครับ แล้วก็ใส่ password ของเราไปนะครับ อีเมล อีเมลก็คืออีเมลที่เป็นอีเมลส่วนตัวของเรานะครับ ไม่ไม่ใช่อีเมลของ The Icon เนาะ ก็ใส่ไป แล้วก็ location นี่ก็คือใส่เป็น Bangkok ก็ได้ครับ แล้วก็ อ่า ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ gender ก็คือเป็นผู้ชายผู้หญิง แค่นั้นเองครับ ก็พอลงทะเบียนปุ๊บ เสร็จแล้วก็ให้กด register พอ register เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมาที่หน้าแรกของเรานะครับ หน้าแรกปุ๊บอันเนี้ย ส่วนอันเนี้ย อันนี้เป็น เป็นของแฟนผมนะ ก็เนี่ยเป็นไอคอนลิงก์และโค้ดนะ ใส่ อ่า password ลงไปปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้วก็กด sign in ใครตามไม่ทันบอกบอกผมนะ เพราะเรื่องนี้สำคัญมาก การ Camfrog นะครับสำคัญมากๆ ก็พอเข้ามาในนี้ปุ๊บ ในนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็ไปกดตรงตรงนี้ครับ ตรงดินสอเนี่ยครับ แล้วก็เขียนชื่อห้องไป ห้องชื่อห้องของเราชื่อว่า The Icon ปุ๊บ อ่ากด done พอกด done ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาเข้ามาในห้อง Camfrog ของเราเลยนะครับ ห้อง The Icon ครับ พอเข้ามาปุ๊บก็กด accept นะครับ accept ปุ๊บ แล้วก็ให้ใส่ password นะครับ password ก็คือ the icon หนึ่ง the icon หนึ่ง โอเค ก็เข้าไปแล้วครับ อ่ามีคนอยู่ด้วยใน <laughs> ไอคอนน้องกับนี้ไอคอนมิ้นใครเนี่ย ยกมือครับอ่าดูอ๋อน้องตรงนั้นครับเนี่ยครับก็เวลาเข้าไปก็เราก็เข้าไปฟังครับก็มีจะมีมี guest สองสามท่านต่อวันนะมาพูดเรื่องความรู้ให้เราฟังครับ Camfrog สำคัญมากคนคนที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วไม่ได้มา center เอ่อส่งต่อให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดดีมากหรือคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็ โอเคจบ Camfrog โอเคผ่านนะครับใครไม่ทันบ้างยกมือ ไม่มีนะครับโอเคผมผ่านนะ Camfrog สำคัญนะครับแล้วก็วันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์เนาะวันนี้วันอาทิตย์มี Ruby Talk นะครับอย่าลืมวันนี้ใครวันนี้ใครพูดนะ โอเคติดตามข่าวสารอ่าโอเคต่อไปเป็น Box ใครยังไม่มี Box บ้างยกมือเหลือสิบนาที โอเคนะครับ Box นะครับคุณเข้าไปที่ App Store App Store App Store นะครับ App Store ใช่ไหมครับแล้วก็ไปกด Search นะครับหาคำว่า Box B O X Box Box นะครับคุณก็จะเจอเจอโปรแกรมอันนี้ครับแล้วก็กด install install ได้เลยครับ box box อันนี้ครับสำคัญมากๆโอเคทันไหมครับ ทันเนาะอ่ะผ่านอ๋อสมมุติว่าเราลงทะเบียนเอ้ยโหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยมาแล้วเราก็เข้าในโปรแกรมนะครับอันนี้อันนี้คือ box ใช่ไหมครับผมก็เข้าไปปุ๊บ โอเคอันนี้ผม sign in ไว้แล้วเดี๋ยวผม sign out ให้ sign out โอเค log out พอเวลาเวลาที่ที่พวกเรานะครับเข้าเข้าไปในแอปใช่ไหมครับก็จะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกเลยแล้วก็กดกดคำว่า log in นะครับไม่ต้องกด sign up นะครับ อ่ะกด log in ได้กด log in ปุ๊บ แล้วก็ใส่ user กับ password นะครับ user นะครับก็เหมือนเดิมเลย the icon app at gmail dot com อ่า password เหมือนเดิมเลย the icon หนึ่ง อ่าแล้วก็กด login login ปุ๊บ มายัง โอเคมาแล้ว คุณนะจะเห็นนะครับว่าจะมีโฟลเดอร์ the icon ขึ้นมาอันนี้สำคัญมากๆเลยครับเข้าไปดูนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง จะมี Diamond Talk Diamond Talk ก็คือ Camfrog นะครับที่ที่คุณพอนะครับพูดทุกวันอังคารนะครับก็จะมีคนอัดเสียงไว้ให้เราอยากฟังนะครับก็เข้าไปข้างในในในโฟลเดอร์เนี่ยครับ ก็จะมี ให้ฟังทุกวันเลยถ้าสำหรับคนที่พลาดนะครับเราสามารถกดไปฟังได้ก็คือกดเข้าไปฟังครับแล้วมันก็รอให้มัน buffer เสียงแป๊บหนึ่ง ก็จะมีเสียงขึ้นมา
ปล่อยไมค์ให้กับพี่พอลนะครับผม ขอปล่อยไมค์เลยครับผม
โอเคครับก็กลับไปฟังเองก็ได้ครับเนี่ยครับมีตั้งแต่มี Diamond Talk นะครับ แล้วก็ โอเค มี Icon Center มี center นะครับเราอัดไว้ทุกทุกอาทิตย์เลยครับทั้งวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะครับ center นี่ก็สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาครับก็จะมีเอ่อ นะครับสามสิบ ยี่สิบห้าทุกอันนี้ครับก็สำคัญมากๆนะครับแล้วก็เรายังมีสื่อครับสื่อการอบรมมีภาพมีอะไรคู่มือต่างๆอยู่ในนี้มีรูปอะไรสามารถที่ไปโหลดในนี้ได้ดีไหมครับ ดีเนาะอ่ะแอปบล็อกผมผ่านนะครับ ใครไม่ทันครับ ไม่มีนะครับ โอเคครับต่อไปก็คือเป็น Line นะครับไหนใครใครยังไม่ได้อยู่ใน Line กลุ่มของคนที่สมัครเข้ามาแล้วบ้างครับ ไม่มีเนาะทุกคนสมัครเข้ามาแล้วอยู่ใน Line กลุ่มของตัวเองนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีกลุ่มนะครับก็ add น้องน้องซีน้องน้องน้องซีที่เป็นเลขาของของคุณพ่อครับก็เขาจะส่งข้อมูลให้เราทุกทุกวันในในกลุ่มอยู่แล้วครับก็ไปอ่านได้อันนี้ผมไลน์กลุ่มผมผ่านนะครับแล้วก็อันนี้ลงทะเบียนเพื่อรับข่าวสารทางอีเมล ง่ายๆครับวันนี้เราเราเปิด เปิดเมลของเราใช่ไหมครับแล้วก็เนี่ยครับ แล้วก็ส่งเมลนะครับไปที่อันนี้ icon underscore media บวก surprise นะฮะ at google group com อ่ะอันนี้อันนี้ถ่ายรูปหรือจดไปก่อนก็ได้ครับก็คือส่งไปนะครับ subject ไม่ต้องเขียนก็ได้แล้วก็ ใต้ใต้เมลครับไม่ต้องเขียนอะไรก็ได้คือคือส่งอันนี้ไปนะครับแล้วก็พอไอคอนไอ Icon Group นะครับเขาได้แล้วเขาจะส่งข่าวสารมาทางอีเมลเราตลอด โอเคผมให้อีกห้าวินาที โอเคผ่านครับ ไม่ใครไม่ทันบ้างครับไม่มีนะครับอ่าผ่าน แล้วก็ Facebook นะครับอันนี้ครับแล้วก็ จะมีเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารในในกลุ่มครับในใน Facebook ไหนใครเล่น Facebook บ้าง ใครไม่เล่นบ้าง ไม่มีนะครับวันนี้ Facebook สำคัญมากครับทำเงินให้ผมเป็นล้านต่อ เยอะนะครับ Facebook นี่สำคัญอ่าวันนี้นะครับเราเข้าไปในแอปแอปใน Facebook นะครับ แล้วก็ กดเข้าไปตรงนี้คนนี้หน้าตาคุ้นๆเข้าไปเข้าไปที่ค้นหาข้างบนเนี่ยนะครับแล้วก็พิมพ์นะครับเมื่อกี้เขาเขียนว่าอะไรอะ Icon News ใช่ไหมครับก็พิมพ์เลยนะครับ Icon News N E W S ถูกไหม อ๋อ The Icon News โอเคครับผมเขียนผิดนะครับ ไม่มาช้า เนี่ยครับเอาง่ายๆครับเดี๋ยวคุณไปนะครับไปพิมพ์ว่า The Icon News อ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ใหม่ The ปกติมันจะต้องขึ้นเลยอ่ะ ช้ามากโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันขึ้นมาตรงนี้นะครับทุกคนก็กด add แค่นั้นเองนะผมไปเวลาผมเหลือห้านาทีโอเค Facebook YouTube ครับ เราจะมีช่องอันนึงชื่อว่า The Icon Global เนี่ยครับจะก็จะมีเอ่อ อันนี้ครับ จดไปได้ครับ youtube dot com นะครับ The Icon Global จะมีคลิปวิดีโอของ The Icon ทุกทุกอันเลยครับอยู่ในนี้อ่า เราจะหายังไงใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ที่แอปครับ YouTube แอปตัวนี้ครับ เข้าไปปุ๊บ แล้วก็กด search เนี่ยครับ กด search หาว่า The Icon Global ตึ๊บ ผมว่าอินเทอร์เน็ตผมมีปัญหาแน่ๆเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มีไหมสัญสัญญาณทรูมีปัญหาป่ะครับ เมื่อกี้มันยังใช้ได้อยู่เลย เออ สามจี เป็นไรอ่ะ สามจี หมดใช่ไหม
สามจีหมด
เออ สามจี ไม่ขึ้นอ่ะ ทรูมีปัญหาใช่ไหมเนี่ย ไม่หมดนะ <laughs> ไม่หมดนะอ่ะ สามจี มาแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช้ Wi-Fi ออฟฟิศเลย
พี่พงษ์ใช้ Wi-Fi ออฟฟิศเลยก็ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะมาแล้ว โอเค เนี่ยครับ พอคุณ เอ่อใส่คำว่า The Icon Global นะครับ มันจะขึ้นขึ้น channel ของ The Icon Global อันนี้ขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ เห็นเนาะ ให้คุณคลิกเข้าไปในนี้ครับ อีกสามนาที เนี่ยครับ แล้วในนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับ ของ The Icon Global ทุกอันเลยครับ ก็จะมีคลิปเนี่ยครับนี่คลิปหมอพัฒน์มีคลิปทุกอย่างในนี้ครับ สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยครับ กดลิงก์ก็ สำคัญมากๆให้เรากดตรงนี้ครับ สมัครเพื่อเพื่อจะรับข่าวสารครับมาครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเอาคลิปนี้ copy นะครับ ผมมีทริคเล็กๆนะครับ ก็สมมติเข้าไปในคลิปหมอพัฒน์นี้ใช่ไหมครับ ก็ กดตรงนี้ครับ กด กดตรงนี้ครับ ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะมีบอกว่าคัดลอกลิงก์ เราก็กดคัดลอกลิงก์แล้วเราสามารถที่จะเอาไปไป paste ส่งให้เพื่อนเราได้เลยครับ เช่นเช่น สมมุติว่าผมจะ เก็บไว้ใช่ไหมในโน้ต ผมก็เข้าไปที่ในโน้ตนะครับ เขียน แล้วก็กด paste อ่า มันก็จะเป็นจะเป็นลิงก์ลิงก์ของวิดีโออันเมื่อกี้แล้ว สามารถส่งให้เพื่อนได้เลย โอเค ดีไหมครับ ดีนะ โอเค ผมผ่านนะ YouTube ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรครับ ก็ Vimeo Vimeo ก็จะเป็นช่องเหมือนเหมือน YouTube ครับ แต่จะชัดกว่าเพราะเราเป็น เอช ดี นะครับ ตอนนี้ครับเอ่อ Vimeo vimeo dot com slash icon นะครับ อันนี้อันสุดท้ายแล้วเอ่ออันนี้นะครับ มันต้องเข้าไปในเบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์เนี่ย คุณจะใช้ Chrome จะใช้ Safari หรือจะใช้อะไรก็ได้ครับ ก็เข้าไปปุ๊บนี่ครับ ก็พิมพ์ เนี่ยครับก็พิมพ์แค่ vimeo dot com ครับ slash the icon นะครับก็กดปึ๊บมันก็จะมา landing อยู่ที่หน้าเพจของเนี่ยครับของ icon เลยอันนี้จะเป็นจะเป็นวิดีโอ เอช ดี ซึ่งชัดกว่าเอ่อ YouTube อะครับ ก็เหมือนกันครับวิดีโอคล้ายๆกัน หมดจาก เอ่อ Vimeo หมดแล้วมีอะไรจะมีอะไรจะสอบถามคำถามอะไรไหมครับเหลืออีกหนึ่งนาที ไม่ยากเนาะในการรับข่าวสารว่าวันนี้นะครับผมพี่โต้ง
เอ่อใน box เนี่ยที่มันมีพวก Demon Talk เนี่ยเราส่งส่งออกมา save ได้ไหม
ได้ครับ เราสามารถที่จะโหลดออกมาเข้าเครื่องเราได้เลยครับในบล็อกใช่ไหมครับ เข้าไปอ่าสมมติ Demon Talk เนี่ยครับกดเข้าไปในนี้ปุ๊บ ข้างบนเนี่ยครับ เนี่ยครับก็ copy this file เนี่ยครับเดี๋ยวนะผมปิดก่อน เนี่ยครับมันสามารถที่จะส่งออกไปตรงนี้ก็ได้ครับ ส่งลิงก์ เนี่ย to another app ก็ได้ครับ หรือเนี่ยจะ copy เก็บไว้อะไรอะไรตรงนี้ก็ได้ครับก็เดี๋ยวไปลองเล่นดูครับสามารถเก็บไว้ได้ในเครื่อง โอเคครับ มีคำถามอะไรต่อไหมครับ สามสิบวินาที อ่ะพิรดา
เอ่อพอดีเขาถามว่าก๊อปจากเอ่อ Vimeo อะค่ะเอาลิงก์ออกจาก Vimeo ทำไงคะ
เอาลิงก์ออกจาก Vimeo ใช่ไหมครับเอ่อ Vimeo ผมไม่ค่อยเล่น <laughs> เดี๋ยวตอบให้ส่วนตัวแล้วกันเดี๋ยวตอบให้ส่วนตัวแล้วกันแล้วก็บางคนนะครับอยากจะเก็บลิงก์ไว้ในเครื่อง iPad ใช่ไหมครับไปโหลดเนี่ยครับเอ่อฟรีวิดีโอมาครับฟรีวิดีโอก็ เข้าไปในฟรีฟรีวิดีโอนะครับ ตรงนี้มันจะมีสไลด์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะเลื่อนเลื่อนขึ้นเนี่ยสมมุติว่าเราเข้าไปใน YouTube ใช่ไหมครับเราก็ สมมติว่าเราอยากจะ เอ่อ copy เอ่อ YouTube อันนี้ปุ๊บเรากดมาใช่ไหมครับมันจะบอกว่าเนี่ยวิดีโอ cache หน่วยความจำ แล้วก็กด cache ปุ๊บใช่ไหมครับ โอเคเรากด cache เอ่อวิดีโอเมื่อกี้ใช่ไหมครับมันจะเข้ามาอยู่ดาวน์โหลดตรงนี้แล้วข้างล่างครับสังเกตว่ามันบอกเนี่ยมันกำลังดาวน์โหลดอยู่ตึ๊ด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  อ่าดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมครับมันก็เราก็กดสไลด์ตรงนี้ครับกดลงมา อ่าวิดีโอก็จะมาอยู่ตรงนี้ละ นี่ครับโปรแกรมชื่อวิดีโอแล้วก็เราสามารถที่จะหมด เนี่ยครับสามารถที่จะเล่นได้เลยเผื่อบางทีเราอยากจะเอาไปเปิดให้เพื่อนดูใช่ไหมครับก็โปรแกรมชื่อว่าฟรีฟรีวิดีโอนะครับก็ง่ายๆครับ อ่าแล้วก็แอปอันนี้ชื่อ Penultimate สำหรับคนที่อยากจะเขียนเขียนใช่ไหมอันนี้อันนี้ผมขอเวลาอีก สามวิ เนี่ยครับเพจชื่อ Penultimate บางทีแบบผมจะ อธิบายแผนครับอันนี้ก็สามารถเขียนได้ ง่ายๆครับโอเคนะครับโอเคไม่มีไม่มีคำถามนะครับวันนี้ผมก็จบเพียงแต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ